สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารทุกภาคส่วนของจังหวัดอุทัยธานี พบกันในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมของจังหวัดอุทัยธานีตามนโยบายรัฐบาลและการพัฒนาจังหวัดมีดังนี้ค่ะ สาม สิงหาคม ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษาค่ะ สิบสอง สิงหาคม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำส่วนราชการร่วมกันทำบุญตักบาตร ประกอบพิธีถวายพระพรทางศาสนามหามงคลสามศาสนา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นในช่วงค่ำประกอบพิธีวางพานพุ่ม ถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ สิบเอ็ด สิงหาคม ท่านผู้ว่าเป็นประธานมอบโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติ ที่เหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานีสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้าง และการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ และมอบไม้เท้าเลเซอร์ช่วยเดินให้กับผู้สูงอายุจำนวน เก้า ชุดค่ะสิบสอง สิงหาคม นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี เปิดโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยให้บริการผ่าตัดตาต้อกระจก และบริการทันตกรรมฟรีแก่ผู้ป่วยรวม สองร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะซึ่งวันเดียวกันเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานีก็ได้ร่วมกับสมาชิก เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินและจิตอาสาพระราชทาน รับบริจาคโลหิตในโครงการบริจาคโลหิต เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ล้านซีซี ถวายราชสดุดีแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สิบสาม สิงหาคม จังหวัดอุทัยธานีจัดพิธีลาสิกขาพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าร่วมอุปสมบทในโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูป เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบ พรรษาค่ะ ห้า สิงหาคม ศาลจังหวัดอุทัยธานีจัดพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันพระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เนื่องในวันระพี เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สิบ สิงหาคม สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบอุปกรณ์ประกอบอาหารและไก่พันไข่ ให้กับโรงเรียนบ้านห้วยไผ่ขุย ตำบลหนองนางนวล อำเภอหนองฉางค่ะ สิบเจ็ด และ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ท่านผู้ว่าไปเป็นประธานมอบบ้านโครงการบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลหนองไผ่แบน อำเภอเมือง และตำบลไผ่เขียว อำเภอสว่างอารมณ์ ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างหลังละ สองแสน บาท และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันก่อสร้างบ้านกาชาดจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ กิจกรรมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและคุณภาพชีวิตประชาชน หก สิงหาคม ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกุล เป็นประธานเปิดงานประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ประชาชนและผู้ประกอบการ หลังปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด และต่อยอดทางเศรษฐกิจได้ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะสี่ สิงหาคม พมจ.อุทัยธานีร่วมกับภาคีเครือข่าย มอบบ้านให้กับคนพิการและผู้สูงอายุในอำเภอเมืองอุทัยธานีจำนวน สิบสี่ ราย ซึ่งมีการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุได้อยู่อาศัยอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ แปด สิงหาคม จังหวัดรับมอบเครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมอุปกรณ์จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งประกอบด้วยรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย รถประกอบอาหาร เรือท้องแบน และเครื่องสูบน้ำ เพื่อเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยในช่วงปลายฤดูฝน ให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้รวดเร็วและทันท่วงทีค่ะสิบ สิงหาคม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับท้องถิ่นและภาคประชาชน จัดโครงการปวงประชารวมใจคือน้ำใสให้แผ่นดิน เทิดพระเกียรติและสืบสานพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการดูแลรักษาแหล่งน้ำและแม่น้ำลำคลองค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จังหวัดจัดกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม บริเวณถนน สามแยกตลาดสดอำเภอทับทัน ทั้งปรับปรุงทาสี ทางข้ามและเส้นชะลอความเร็ว ช่วยลดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนค่ะ สิบแปด สิงหาคม นายพีระทองโพ หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบแปด พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการที่สถานสงเคราะห์สัตว์ของกทม ตำบลโคกหม้อ อำเภอทับทัน และเยี่ยมชมโครงการพัฒนาเมืองสมุนไพร ณ โรงพยาบาลหนองฉาง อำเภอหนองฉางค่ะ ยี่สิบสาม สิงหาคม สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุทัยธานี จัดโครงการอบรมแก้ไขปัญหาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดศูนย์ขวัญแผ่นดินรุ่นที่สาม เพื่อให้ผู้เข้าอบรมปรับเปลี่ยนสร้างพฤติกรรมเชิงบวก ปรับตัวให้เข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อมคืนคนดีสู่สังคมค่ะ ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ ท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมเป็นเกียรติในการมอบทุนการศึกษาจากภาคเอกชน และเงินสมทบจากหัวหน้าส่วนราชการ จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเศษ ให้กับอาจารย์ปัทมาพรนพรัตน์โรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้ง ซึ่งได้รับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมจากสื่อมวลชน ซึ่งโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเพชรน้ำผึ้งนั้น แม่ครัวและคณะครูสามารถบริหารจัดการงบประมาณอาหารกลางวันจากภาครัฐ ให้กับนักเรียนได้อิ่มอร่อยอย่างมีคุณภาพค่ะ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ สำนักงานอัยการจังหวัดอุทัยธานีเปิดศูนย์ประสานงานอัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัวประจำตำบลจำนวนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ศูนย์ และอบรมให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัวเพื่อป้องกันมิให้ถูกกระทำความรุนแรงทั้งร่างกายจิตใจและทางเพศหรือตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ค่ะยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดร.ธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีเปิดสัมมนากลุ่มกำลังคนคุณภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและบูรณาการการปฏิบัติงาน ในสำนักนายกรัฐมนตรี สาม หน่วยงาน ได้แก่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรมประชาสัมพันธ์ และสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อสร้างเครือข่ายของกลุ่มกำลังคนคุณภาพทั้งสามส่วนราชการ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พลเอกชนทัพอินทามระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการและอาคารที่พักอาศัยของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดอุทัยธานี งบประมาณ สี่สิบแปดล้านแปดแสนบาท บริเวณที่ดินของกรมธนารักษ์เนื้อที่ สามไร่สี่สิบห้า ตารางวา ตำบลน้ำซึม อำเภอเมืองอุทัยธานีค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายค่ะ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านผู้ว่าเดินทางไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่สี่ ณ จังหวัดพัทลุงเสศักดิ์เกม ซึ่งท่านก็ได้เดินทางไปมอบสิ่งของตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจนักกีฬาแบดมินตันของจังหวัดอุทัยธานีที่เข้าร่วมแข่งขันค่ะ ท่านผู้บริหารที่เคารพคะ ผลงานส่วนหนึ่งของทุกหน่วยงานในจังหวัดอุทัยธานีที่ร่วมกันสร้างสรรค์ก็เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวอุทัยธานีอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า ร่วมกันรักอุทัยและสร้างอุทัยกันต่อไป พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ